ครูโหด เก่ง ฉลาด ดุ จำแม่น พูดจริงทำจริง มั่นใจในตัวเองสูง เมื่อเอ่ยถึงชื่อนี้ ล้วนการันตีได้ว่าเกิน 100% แน่นอน กับท่านมณิดา ลิ่มนิตสรกุล ผู้ช่วยปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในเรื่องการทำงาน จากประสบการณ์ตั้งแต่สมัยท่านเป็นครู จนได้ก้าวสู่ประตูรั้วคนพม.อย่างทุกวันนี้ ถ้าได้ย้อนรอยดูจะเห็นได้ว่า ทุกๆที่ที่ท่านอยู่ ได้สร้างผลงานฝากไว้ให้ได้เรียนรู้เป็นที่จดจำริเริ่มสิ่งใหม่ๆทำสิ่งที่ท้าทายก้าวข้ามคำว่ายากและทำไม่ได้ และคัมภีร์ในการทำงานที่ท่านใช้และลูกน้องทุกคนต้องยึดถือปฏิบัติและท่องขึ้นใจ คือยึดหลักประโยชน์ประหยัดและคุ้มค่าขององค์กรและราชการเป็นที่ตั้ง ต้นแบบของคนทำงานที่จริงจังไม่เคยยอมแพ้ไม่เคยถอยท้าทายตลอดเวลา มุ่งผลสัมฤทธิ์เป้าหมายจะต้องเกินร้อยเสมอ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆท่านบอกว่าก็ไม่เป็นไรนะขอแค่100ก็พอรับได้ จะมีคำที่คุ้นๆหูแต่ลูกน้องไม่อยากจะได้ยินสักเท่าไหร่ เพราะถ้าได้ยินคำว่าอะไรวะ อะไรวะเมื่อไหร่เป็นได้เรื่องงานเข้าเรียกว่ารื้อกันใหม่หมด แต่ซึ่งจริงๆแล้วท่านก็แค่อยากให้ทุกคนได้คิดงานอะไรที่ใหม่ๆไม่เอาง่ายๆเดิมๆซ้ำๆซึ่งลูกน้องก็แอบคิดในใจเหมือนกันครับท่านว่าอะไรวะทำไมต้องทำอะไรให้มันยากขนาดนั้นเลยเหรออะไรวะ เป็นนักวางแผนทั้งเรื่องการทำงานและการใช้ชีวิตล่วงหน้าเสมอ โดยเฉพาะเรื่องการเงินการคลัง เขาเล่ากันว่าท่านมีอสังหาริมทรัพย์พวกที่ดินและบ้านเก็บสะสมไว้หลายที่ นี่ยังไม่ได้นับรวมเงินทองกองทุนต่างๆอีกมากมาย เรียกได้ว่าเป็นผู้มีอันจะกินอยู่ได้สบายไปอีกหลายชาติเลยทีเดียว ซึ่งเรื่องนี้เท็จจริงอย่างไร เดี๋ยวคงได้ฟังคำตอบจากท่านนะครับ
ดูออกเป็นผู้หญิงลุยๆ สไตล์คล้ายโคบาน แต่พอนานวันเห็นเริ่มแต่งหวานอมเปรี้ยวก็ดูโฉบเฉี่ยวสมวัย
มอง เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธ ไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น
หงเหมือนกระทิงสาวที่พร้อมพุ่งเข้าชนกับทุกปัญหา เพื่อฟันฝ่าอุปสรรคให้บรรลุเป้าหมายที่ว่า จริงจังตั้งใจและเต็มร้อยกับทุกงานที่รับผิดชอบ หงคือคำตอบของทุกโจทย์คำถาม มองเหมือน เคร่งครัดมาดมั่นสวยดุ ผู้ชายเลยไม่กล้าเข้ามาหลี ไม่ต้องกลัวเหงาพวกเราเหล่าสวรออยู่ You will never walk alone รออยู่นะจ๊ะ
ตลอดระยะเวลากว่า 20 ปีที่ได้ทำงานร่วมกัน กับผมถือว่า ผู้ช่วยหงเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เก่ง กล้าและก็แกร่ง คือเป็นคนที่เก่งทั้งในเรื่องวิชาการ มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ แล้วก็เก่งทั้งในเรื่องของการบริหารจัดการ ถ้าได้มอบหมายงานใดไปให้แล้วเนี่ย นอกจากจะได้มาถึงผลงานที่มีประสิทธิภาพแล้ว ยังได้มาถึงน้ำใจของผู้คน ที่ทำงานร่วมกับผู้ช่วยหง ผู้ช่วยหงยังเป็นผู้หญิงที่กล้า คือกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องที่ควร และก็กล้าที่จะไม่ทำในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควร แต่ถ้าเป็นหนังจีนเขาคงเรียกว่า ยอมเป็นหยกที่แหลก แต่ไม่ขอเป็นกระเบื้องที่บริบูรณ์ ก็ผมก็ขอให้ ความดีงามต่างๆที่ผู้ช่วยได้ทำมาตลอดชีวิตราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริตจงเป็นกุศลบุญส่งให้ผู้ช่วยได้มีความสุขอย่างยั่งยืน อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเอง และสุดท้ายไม่ว่า เราจะต้องจากกันไปอยู่ ใกล้หรือไกลเพียงใดก็ตาม ขอให้ผู้ช่วยผมจงระลึกอยู่เสมอว่าพวกเรานั้นเป็นประดุจดัง ญาติมิตรสนิทกันชั่วนิรันดร์ครับโชคดี
งานเป็นงานเล่นเป็นเล่น ท่านจะเป็นคนจริงจังเสมอในการทำงานและไม่เคยได้เลิกก่อนเวลาเย็นก็เย็นค่ำก็ค่ำถ้างานไม่เสร็จ แต่ถ้างานเสร็จเมื่อไหร่เรียกได้ว่าสนุกสนานเฮฮาถึงไหนถึงกันสุดฤทธิ์สุดเดชเช่นเดียวกัน เสี่ยวมี่เสี่ยวม่าและเสี่ยวก้าวคือใคร เป็นจอมยุทธในวงการยุทธจักรใช่หรือไม่ คำตอบคือไม่ใช่เพราะเขาคือน้องเหมียวสี่ขา ท่านหงก็มีโมเมนต์นี้ที่เหมือนใครหลายๆคนเช่นเดียวกันที่ตกเป็นทาสแมวที่ท่านแสนรักและแสนหวงหายไปเมื่อไหร่เรียกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับกันเลยทีเดียว เมื่อถามถึงพี่หงของน้องๆเราจะนึกถึงอะไรเกี่ยวกับท่าน เชื่อว่าทุกคนในที่นี้ไม่มีใครปฏิเสธคือความสง่างามในยามที่อยู่ในชุดเสื้อผ้าไทยที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นทุกครั้งที่ท่านปรากฏกายเรียกได้ว่าราวกับเดินออกมาจากปกนิตยสารแฟชั่นหรือเวทีแคทวอล์กยังไงอย่างนั้นกันเลยทีเดียว
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจครั้งเดียวได้ชมสมัครพิรมรักใคร พันผูกใจไม่ร้างรา น้ำคำลือเรื่องไปทั่วทั้งเมืองนานมาชมว่าวิไลงามตาดังเทพธิดาองค์หนึ่งมาเห็นเต็มตาพลอย
คงไม่ไกลเกินจริงและเป็นการยกย่องที่มากเกินไปที่จะบอกท่านว่าหลักคิดที่ท่านยึดถือปฏิบัติมาตลอดคือ ประโยชน์ประหยัดและคุ้มค่านั้น จากครูในวันนั้นจนเป็นคนพม.ในวันนี้ ท่านคือความคุ้มค่าความภาคภูมิใจของคนพม.เป็นที่สุดกับท่านมณิดา ลิ่มนิตสรกุล ผู้ช่วยปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
จะคอยแต่เงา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 จะเงาเงาเงากับเธอผู้เดียวจะเป็นแมวเมียว ถ้าเธอยอมฉันยอมเป็นทาสแมว